สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาอยู่กับสาวกุ๊กเขมราฐค่ะ มื้อนี้สาวกุ๊กเขมราฐจะมาอัปเดตอาการของน้องน้ำตาลน้องสาวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นเป็นอีหยังเพิ่นคือได้เข้าโรงพยาบาลหลายมื้อละค่ะพี่น้องแล้วล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ลงคลิปมาเยี่ยมน้องสาวตั้งแต่มาอยู่โรงพยาบาลบ่ทันได้ไปเยี่ยมน้องเพิ่นเลยเพิ่นว่าค่ะแล้วล่าสุดบอบบี้ก็ได้ลงแล้วมาถามไถ่อาการมันเป็นยังไงกันแน่แล้วมื้อนี้น้องน้ำตาลก็ได้ออกจากโรงพยาบาลละค่ะหลังจากที่เข้าโรงพยาบาลได้ประมาณ4 คืน 5 วันอะไรประมาณนี้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเปิดคลิปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่งคุยนั่งถามกับน้องน้ำตาลก่อนนะคะ
เวทีเหรอ
จะเป็นยังไงต่อ ต่อไปน้องจะได้พักงาน
ไหนดูซิเป็นไงบ้าง
ไม่ได้เป็นใคร
หรือว่าน้องจะได้ทำงานต่อ
เป็นยังมองว่าเป็นยัง
นี่ค่ะ
เป็นไร
เขาต้องมาตั้งแต่แบบจักมือหรือบ้านไม่เยี่ยมมันเทียอยู่ ไก่ไปไก่ซีเบียแก่ไป
เพิ่นหยอกกันค่ะพี่น้องไอ้น้อง เอา
อุ้ยปวดด่าง ว่าเป็นไรบ้างตอนนี้
ขออภัย
เข้าโรงพยาบาลบ้างแล้วพี่
เข้ามาบ้างเสียงด่างมากเป็นไงบ้างวันนี้ดีขึ้นยัง
ดีขึ้น
ปวด
ดีขึ้นแล
เป็นยังคุณหมอขึ้นไปตัด้เล็บ
ว
ไม่เกี่ยว
คนป่วยคอยตัดเล็บเด้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวทำมาแพ้
เอาพูดให้ซีฟังที่ทำไมถึงได้ admission โรงพยาบาล
อ๋อ ให้น้ำเกลือนะคะแบบว่าบ่มีแห้งก็เลยต้องอยู่จนกว่าสิมีแห้ง
หมอเขาไม่ได้ใช้เป็นยัง
ไม่ได้เป็นไร
เอาเครื่องเป็นเส้นดำเป็นยังไง
อ๋อไซนัสก็หายแล้ว ล้างจมูกก็หายแล้ว
อันที่ปวดหัวอาการเริ่มต้นที่เข้าโรงพยาบาลเป็นอะไรบ้างบอก FC สิ
ปวดหัวค่ะ
เริ่มต้น
ปวดหัวเฉยๆอย่างเดียวเลยพอมาตรวจแล้วไม่เป็นตั้งหลายอย่าง
เป็นอะไรบ้าง
เป็นไซนัสแล้วก็สายตาไม่ดีแล้วก็
สายตาไม่ดี
หูอักเสบ
หูอักเสบ
งูอักเสบ เกิดจากอะไรเขาเกิดจากอย่างเป็นหลัก
ไม่รู้เหมือนกัน
เกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอหรอหรือเป็นทำงานกับไฟ
น้ำเข้า
เวทีหรอ
อ๋อ ก็พักผ่อนไม่เพียงพอด้วยแล้วก็ สายตามันเสีย มันแบบมันโดนแสงเยอะเลย
ติดโทรศัพท์หลาย
ไม่เกี่ยว
กูว่าโทรศัพท์หลาย
ยังต้องโทรศัพท์ทุกคนเลย
อีหลีมมักผมผ่านโทรศัพท์น่ะเป็นบอ
ไม่ได้ไม่หูบ้า
เอาอีกที่เราเอาปิดไฟไปด้วยปิดไฟในโทรศัพท์อีก
ชอบไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลยนะเล่นแค่ทักหาพี่อย่างเดียว
อ๋อ หมายถึงตอนก่อนป่วยไหม
อ๋อก็เล่นอยู่
นั่นล่ะโทรศัพท์เกี่ยวของน้ำพอเราตามมันเข้ามาปิดไฟในโทรศัพท์
ไม่ชอบไฟไง
แต่เห็นบอก ไม่ได้เกี่ยวกับไฟหมอลำเลย
มันมีผลอยู่นะ
โอ้
อีหลี
คะ
ยไฟหมอลำแห้งก็ไฟ
มึงมาเกิดไฟหมอลำ
โทรศัพท์
โรงพยาบาลมันอยู่ที่เดือนตาลขึ้นอยู่ตั้งเดือนนึงนะลูก ที่มาบรรยากาศ
เดี๋ยวไปอ่านแล้วก็ไปอัปเดตข้อมูลจากน้องน้ำตาลนะคะ ไปเฟซ น้องน้ำตาลหวานน้อยนะคะน้องก็ได้ออกมาถ่ายคลิปนี่ค่ะล่าสุดน้องก็ได้ออกโรงพยาบาลแล้ว2 ชั่วโมงก่อนหน้านั้นน้องก็ได้โพสต์นี่ค่ะคุณพ่อก็ไปรับน้องนะ อ่ะออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณพ่อที่มารับ ขอบคุณมุกกำทุกกำลังใจเลยค่ะ หนูดีใจมากที่ได้ออกกลับไปพักผ่อนที่บ้านสักระยะ รอดูคลิปนะคะที่สำคัญขอบคุณป้าแดงและแม่มอนที่ดูแล เรื่องประกันสุขภาพประกันชีวิต พอไม่สบายก็แวะมาหาเล่นด้วยตลอด ขับรถมาไกลดูแลดีมากๆค่ะ กรุงเทพประกันภัยเพิ่งทำประกันได้1เดือนกว่าๆแต่ประกันเคลมดีมาก ยอดที่ได้รับเกือบแสน ต่อไปนี้พักผ่อน ก็ขอดูแลสุขภาพตัวเองก่อนนะคะ จะอยู่ในโซเชียลตลอดขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ รักทุกคนค่ะ นี่ค่ะ น้องน้ำตาลก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ววันนี้แล้วน้องก็ได้ออกมาสรุปอาการว่าน้องเป็นอะไรบ้างค่ะพี่น้อง ก็สงสารตัวเองเพิ่นว่าสรุปเป็นอะไรสงสารตัวเองที่เป็นแบบนี้ ขอตัวไปรักษาสุขภาพตัวเองก่อนนะคะช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยได้เห็นน้องอยู่ไปออกงานกับค่ายเพลงโตเกียวค่ะ ช่วงนี้ก็จะได้พักผ่อนก็บอสบิ๊กเพิ่นก็ได้เว้าอยู่ค่ะว่า ช่วงนี้ก็น่าจะให้น้องพักผ่อนแล้วก็ช่วยแม่นกขายของหรือเปล่าอยู่บ้านหรือเปล่าให้แบบว่าดูแลให้สุขภาพดีก่อนค่อยออกงานค่ะพี่น้องเพราะว่าอาการที่น้องเป็นน่ะ เกี่ยวกับสายตาก็คือน้องจะชอบเล่นโทรศัพท์แล้วคุมโปงแล้วก็ปิดไฟมันเป็นอยู่เด้พี่น้องเพราะว่าสมัยตะกี้สาวกุ๊กเนี่ยก็เป็น จะทำงานอยู่จอคอมแล้วก็ปิดไฟแล้วก็เปิดจอคอมแจ้งๆนะพี่น้องแล้วก็จอโทรศัพท์มันทำให้สายตาเสียบัดนี้สายตาสั้นทั้งที่กรรมพันธุ์เฮาบ่เป็นมันก็เป็นไปได้ค่ะพี่น้องและน้องน้ำตาลก็ชอบเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้เอาคลิปลงมันก็หลายนาทีเนาะเฮาก็บ่ได้เปิดยาวแต่ว่าสาวกุ๊กก็ไปฟังมาเบิดแล้วก็เห็นว่าอ่ะมันเกี่ยวกับโทรศัพท์ด้วยแล้วก็เกี่ยวกับหูอักเสบจั่งซี้เป็นไซนัสมันเป็นหลายหลายอย่างนะคะพี่น้องน้องก็เลยได้อยู่โรงพยาบาลหลายมื้อค่ะนี่ค่ะน้องก็ได้ออกมาถ่ายคลิปให้แฟนคลับนี
น่อนแล้วก็จ่ายให้หมด
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะ
น้องก็มาอัปเดต
ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ อยู่โรงพยาบาล5
ค่ะ
วัน 4 คืนนะคะกะบ่ได้เป็นเอียงนะคะกะ
ดีขึ้นแล้ว
อาจจะแบบว่า สายตาไม่ดีแล้วก็อะไรอย่างนี้นิดนึงก็เลยต้อง พักงานสักนิดนึงนะคะ อาจจะขึ้นกลุ่มปิด แต่ว่าอาจสิพักงานแล้วแต่หมอนะคะเพราะว่าอีกอาทิตย์หนึ่งต้องมาหาหมอที่โรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่นอีกนะคะ
ทำงานทัวร์
พักนะตอนนี้พัก1 อาทิตย์ก่อนนะคะก็ต้องมาหาหมออีก เพราะว่าพักหลายอย่างทั้งแบบสมองทั้งอย่างหลายอย่างทั้งหูทั้งสายตาอย่างเงี้ยนะคะ
เป็นหลายอย่าง
ต้องมาพบหมออีก3หมอนะคะ อีกอาทิตย์หนึ่งต้องมาพบหมอตาหมอหูแล้วก็หมอจิตแพทย์นะคะ
ค่ะ
กะปรึกษาหลายๆอย่างนะคะ ไม่ได้เป็นอะไรแค่มาปรึกษาดูนะคะกะเมื่อนี้ก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะพอมาหับนะคะ
ครับ
ขอบมาหักโอเคป่ะ
เอาตอบเลย
กำลัง
พ่อขาวพ่อขาว
จะบอกว่า <laughs> นอนโรงพยาบาล 4 คืนก็คือจ่ายไป 80,000 กว่าบาทนะคะ
4 คืน
แต่ว่าหนูไม่ได้จ่ายนะคะ ประกันจ่ายนะคะพอจะเฮ็ดประกันได้ของกรุงเทพนะคะเฮ็ดประกันได้แบบบ่ฮอด 2 เดือนประมาณ2 เดือนนะคะกะเข้าโรงพยาบาล แล้วก็ได้นอนโรงพยาบาลไม่เคยนอนเลยนะคะกะหัวจะตัดสินใจเฮ็ดกับบ่ฮู้ว่าประกันมันสิดีปานนี้แต่ว่าประกันน่ะดีมาก นอนแล้วก็จ่ายให้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือตัวแทนประกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือ
น้องก็พูดถึงประกันเนาะตั้งแต่น้องน้ำตาลได้ออกมาอยู่กับพี่ชายคือบอสบิ๊กบอสบิ๊กเนาะค่ะพี่น้องบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ได้ทำงานซอยอ้ายเพิ่นอยู่ตลอดเด้พี่น้องก็ได้ออกงานอยู่ตลอดแล้วก็กลุ่มปิดกะน้องน้ำตาลก็ได้ไปแสดง ละครเวทีแล้วก็ร้องเพลงอะไรก็กลุ่มปิดก็แสดงร่วมด้วยตลอดค่ะพี่น้องจนน้องได้ป่วยนี่แหละค่ะ จนแบบว่า ก็คือไม่ไหวแล้วเริ่มต้นก็คือจากปวดหัวแรงๆบอกเพิ่นว่าช่วงนั้นก็ปวดหัวเมื่อยแฮงแล้วก็ ร่างกายอ่อนเพลียก็ได้เข้าน้ำเกลือเพิ่นว่าจั่งซี้ได้เข้าน้ำเกลือแหน่แล้วก็ได้รักษาไซนัสได้หูแหน่ตาแหน่ช่วงนี้ก็สิได้พักสายตา น่าจะได้พักสายตา ระยะหนึ่งค่ะพี่น้องช่วงนี้อาจจะบ่ค่อยได้เห็นน้องแต่ว่าน้องบอกว่าน้องจะอยู่บนโซเชียลให้แฟนคลับให้บ้านฮักของน้องน่ะได้พบได้พ้อกันอยู่ตลอดน้องก็สิบ่ได้ห่างหายไปไสค่ะพี่น้องใครติดตามน้องน้ำตาลก็เข้าไปที่เพจน้ำตาลหวานน้อยค่ะนี่น้องสาว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เคียงคู่กันมาอยู่กับพี่ตลอดนะคะ คนนี้ละค่ะ นี่อ้ายเพิ่นกะ <laughs> อ้ายเพิ่นก็ไปนอนแทนน้องสรุปใครป่วยเพิ่นว่าโมเมนต์ก็คือถึงไม่ได้เป็นพี่น้อง พ่อแม่เดียวกันแต่เป็นพี่น้องญาติกัน เพิ่นก็ฮักกันดีคือหยังนี้เด้พี่น้องเพิ่นก็ฮักก็เอ็นดูกันสอนนู่นนี่นั่นเล่นกันหยอกกันคือพี่คือน้องอีหลีก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะเป็นคนที่แบบเพิ่นฮักครอบครัวเพิ่น เพิ่นฮักพ่อฮักแม่ฮัก น้องคนละแม่น้องคนละพ่อจั่งซี้แหมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เพิ่นเป็นคนที่ เหมือนว่าเป็นพี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่คนโต เจอปัญหาอุปสรรคปัญหาต่างๆ นานาเพิ่นก็เข้าใจในชีวิต แล้วเพิ่นก็รู้ว่าน้องก็ขาดเหมือนกัน น้องเพิ่นแต่ละคนขาดคือกันกับเพิ่นจั่งซี้เพิ่นบ่เคยแบ่งว่าอ่ะอันนี้นะไม่ใช่แม่เดียวกันกับฉันนะไม่ใช่พ่อเดียวกันกับฉันนะบ่เคยคิดแบ่ง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่จะฮักน้องทุกคน รักน้องทุกคนเอ็นดูน้องทุกคน แล้วก็ล่าสุดน้องน้ำตาลก็ไปอยู่ด้วย ก็ไปอยู่ กับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ก็ไปอยู่เคียงข้างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ช่วยงานนู่นนี่นั่นหลายอย่างค่ะพี่น้อง แล้วก็อีกคนนึงกะน้องโกกีจั่งซี้กะไปอยู่เคียงข้างอ้ายเพิ่น น้องโกกีก็คือเป็นคนที่เก่งมากๆเลย ทั้งเรื่อง โอ้โห จัดการทุกอย่าง ซอยอ้ายเพิ่นได้เบิดซุแนว นับถืออีหลี เพราะว่าโกกีกะเพิ่งอายุบ่ทันได้หลายเด้พี่น้อง 20 ต้นๆเนาะ ก็ถือว่าเก่งแฮง ความคิดสมองนี่เก่ง เก่งคือกันกับอ้ายเพิ่นทุกคนเลยค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สาวกุ๊กก็มาอัปเดตอาการน้องน้ำตาล ก็ไม่เป็นอะไรมาก แต่ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเอง เพราะว่าแฟนคลับแต่ละคนเพิ่นกะฮักกะห่วง เป็นห่วงทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็คือรักษาตัวไปก่อน แล้วก็ใครจะติดตามน้องก็ไปติดตามที่เพจเนี่ยค่ะ น้ำตาลหวานน้อยได้ ให้กำลังใจน้องได้นะคะ เป็นว่าสาวกุ๊กก็มาอัปเดตข่าวสารของน้องน้ำตาล น้องสาวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ